นี้เนี่ยโชว์การเอ่อไม่ได้โชว์การปีนเองแต่โชว์การแกะทุเรียนเอ skill มากเลยนะ
อ่า
เธอ
ไหนดิ
การแกะนี่เป็นการแกะทุเรียนที่ skill มากเลยนะใช่ถูกต้องไม่ใช่ว่าทุกคนจะแกะเป็นนะแต่นี่ปีนเองเก็บเองแกะเองนะ
ผมยังแกะไม่เป็น โอ้สวยด้วยนะแกะสวยด้วย
เออแกะสวยมากปีนขึ้นไปเก็บเองแล้วก็แกะเอง
ฮะ
ทุเรียนภูเขาไฟ
โอ้ศรีสะเกษสิ
ของแท้ใช่ส่งตรงมาจากศรีสะเกษ
กำลังดัง
แล้ววันนี้แกะเอาไปให้กับทีมนักรบเสื้อกาวเอาไปให้กับคุณหมอ
อืม ครับ
คุณหมอไม่ทานหรอกน้อง
ใช่
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เผาผลาญสูง
เอามาทางนี้
น้องควาง
<laughs> นี่เขาทำแพ็กเกจนะทุกวันนี้ทุเรียนภูเขาไฟเป็นกล่องอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอ้ป่าละอูฉันก็เป็นกล่องเหมือนกันจ้า
โอ อ่าปลาลูก็ดัง
อันนี้น้องควางปีนเองเก็บเองเก็บเองแกะเองคือฉันชอบ
ครับ
skill ในการแกะทุเรียนมากเก่งมากเก่งจริงหนูเออเอาละทีนี้อันนี้ขออนุญาตแจ้งญาติพี่น้องทั้งหลายนะคะที่จะไป
ครับ